สาวบีเจอแล้วของดีจ้า เห็นในรูปจะเล็กจะใหญ่ก็ไม่รู้ละสอยเลยค่ะ คอนโดตากปลาค่ะพ่อแม่พี่น้องไปเปิดนำกันอยู่บ้านจ้า ดีใจคักค่ะ แล้วมาเปิดเป็นพร้อมกันเลยดีดีมีกระเป๋าใส่ให้นำนี่ คือสิเลิศแถบัดนี้ ดู สลัดกระเป๋านะคะ ก็อุ๊บ <laughs> ป้า <laughs> ข่อยตกใจเหมือดค่ะ ใหญ่อยู่นะคะ ใหญ่อยู่ เออ ไม่ธรรมดานะคะ ใหญ่อยู่นะคะ หนึ่ง สอง สามชั้นค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ สามชั้น แล้วก็มีอันนี้ให้ด้วย พอเราเราแขวนเนาะ เป็นแบบนี้ เลิศนะ ใหญ่ค่ะ ใหญ่ใหญ่